ชาล็อตออสตินถอยรถป้ายแดง อิงฟ้าเข้ามาคอมเมนต์ว่า ชาล็อตออสตินเดินเข้าโชว์รูมวางเงินสดแปดหลักขับรถหรู ชาล็อตออสตินถอยรถหรูป้ายแดง อิงฟ้าเข้ามาคอมเมนต์ว่าเก็บหอมรอมริบจากน้ำพักน้ำแรงมานานสำหรับชาล็อตออสติน มิสแกรนด์ชุมพร โดยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพคู่กับรถป้ายแดง โดยตั้งชื่อน้องถุงเงินถุงทอง ผ่านทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่าขอให้เป็นปีที่มีแต่ความเฮงความปังด้วยเถิด งานนี้คู่จิ้นอย่างอิงฟ้าวราหะก็เข้ามาคอมเมนต์ระบุว่าขอซ้อนได้ไหม ขณะเดียวกันทางด้านอิงฟ้าชาล็อตก็ได้มีการประเดิมซีรีส์แนวยูริ สปอยมีบทจูบ ปลื้มของขวัญวันเกิดปีนี้พิเศษมาก ซึ่งหลังแถลงข่าวทั้งสองก็ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ถึงกระแสตอบรับละครซีรีส์ Show Me Love ผลงานการแสดงครั้งแรกของทั้งคู่ ที่ตีแผ่ความรักของ แอล จี บี ที คิว พลัส ในรูปแบบหญิงรักหญิง